นอกจากเคปทาวน์แล้ว สถานที่น่าขนลุกอีกที่หนึ่งในเกม Free Fire ก็คือสะพานแห่งนี้ สะพานแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นและเชื่อมต่อระหว่างเคปทาวน์และเกาะแก้ว แต่น้อยคนนักที่จะใช้เส้นทางนี้ ใบเองตั้งแต่เล่นเกมมาก็แทบไม่ได้ใช้เส้นทางนี้เลย อย่างมากไม่เกินสองครั้ง เนื่องจากว่ามันเชื่อมต่อกับเคปทาวน์สถานที่ซึ่งใบกลัว และด้วยเรื่องบรรยากาศที่น่าขนลุก นอกจากสะพานแล้วก็ยังมีอุโมงค์ที่ถูกสร้างขึ้นมา แต่สร้างไม่เสร็จ เนื่องจากผู้รับเหมาก่อสร้างได้ถอนตัวไป เพราะว่าเจอเรื่องแปลกๆระหว่างดำเนินการสร้าง ไม่ว่าจะเป็นการตอกเสาเข็มที่ตอกเท่าไหร่ก็ไม่เข้าสักที และการที่ผู้รับเหมาก่อสร้างนั้นได้ล้มป่วยและตายไปหลายชีวิต อย่างไม่ทราบสาเหตุ นอกจากนี้ยังมีพวกที่คิดสั้นมาจบชีวิตณที่นี้โดยการกระโดดลงน้ำกว่าจะพบร่างก็เหลือแต่โครงกระดูก และยังว่ากันอีกว่ามีคู่รักคู่หนึ่งถูกพ่อแม่กีดกัน จึงได้ใช้เชือกผูกตัวติดกันและกระโดดลงไป กว่าจะพบร่างก็กลายเป็นศพไปเสียแล้ว ดูสิ ตรงนี้ยังมีคราบเลือดอยู่เลย หรือจริงๆแล้วมันจะเป็นอาถรรพ์จากเมืองเคปทาวน์ที่ส่งผลมาถึงบริเวณพื้นที่แห่งนี้ ทุกครั้งเวลาใบไปที่แห่งนี้ใบจะรู้สึกเสียวหลังมากๆ รู้สึกหวิวๆและขนลุกอยู่ตลอดเวลา เอาเป็นว่าใบไม่ชอบสถานที่แห่งนี้ และใบก็เชื่อว่าหลายคนก็คิดเหมือนใบ